ครับ สวัสดีครับ ผมภาคจริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงานตรวจสอบภายใน ทำการรายงานการตรวจสอบการจ่ายเงินเดือน ของบริษัทคิวโกครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤษภาคมนะครับ ในภาพรวมก่อนนะครับ ในเดือนนี้เรามีพนักงานทั้งสิ้นที่มีรายชื่อรับเงินเดือนนะครับ ทั้งสิ้น ห้าสิบห้า คนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเดือนเมษายนก็มี ห้าสิบสาม คนเพิ่มขึ้นมา สอง คนนะครับ โดยเป็นฝั่งบริหาร คิว ดี เอ็ม เนี่ยทั้งหมด สามสิบหก คนนะครับ แบ่งเป็นบัญชี เจ็ด นะครับ เอช อาร์ สอง Marketing เจ็ด ไอ ที เจ็ด แล้วก็ฝ่าย คิว ดี เอ็ม สิบสาม คนรวมเป็น สามสิบหก นะครับ เทเลมีทั้งสิ้น สิบห้า คนนะครับ วีแคร์ มี สี่ คนนะครับ ยอดจ่ายเงินเดือนเดือนนี้นะครับ ยอดจ่ายเงินเดือนเดือนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้าน เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดบาทยี่สิบสามสตางค์นะครับ เปรียบเทียบกับเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสองบาทเก้าสิบแปดสตางค์นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันว่า รายละเอียดในการจ่ายเงินเดือนเดือนนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตามหัวข้อต่างๆนะครับ หัวข้อแรกนะครับ การตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ หาข้อ แตกต่างนะครับ ของการจ่ายเงินเดือนเดือนนี้นะครับ ก็เราจะนำ ช่องรายรับนะครับ ก็คือช่องเงินเดือนนะครับ ค่าล่วงเวลา ค่าเบี้ยขยัน สวัสดิการประจำ สวัสดิการไม่ประจำ และช่องเงินได้อื่นๆนะครับ รวมกันนะครับ คือช่องสีเขียวนะครับ หักด้วยช่องหักมาสาย หักลางาน หักขาดงานนะครับ หักภาษีนะครับ หักเงินออม หักประกันสังคม หักเงินกู้บริษัท หักอื่นๆนะครับ รวม แล้วก็หักด้วยช่องสีแดงคือช่องหักสุทธินะครับ เป็นสูตรนะครับ นี่ครับตามสูตรตามนี้นะครับ เมื่อเป็นสูตรแล้วนะครับ เข้าสูตรนะครับ นี่ก็คือเป็นสูตรเหมือนกันนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นสูตรนะครับ เข้าสูตรแล้ว หาก มีค่าเท่ากับศูนย์ก็แสดงว่าการจ่ายเนี่ยไม่มีส่วนต่าง นะครับ ในการจ่ายครั้งนี้แต่อย่างใดนะครับ ก็ถือว่าการจ่ายเบื้องต้นเนี่ยถูกต้องนะครับ แต่รายละเอียดยังไงเราไปดูตามหัวข้อต่างๆนะครับ หัวข้อแรกที่จะมาดูกันในการตรวจสอบก็คือหัวข้อการหักคืนเงินกู้ยืมบริษัทนะครับ เนื่องจากว่าบริษัทคิวโกเราเนี่ยมี นโยบายให้กับพนักงานในการ สามารถกู้ยืมเงินบริษัทได้นะครับ ตามเงื่อนไข ที่ทาง เอช อาร์ ประกาศไว้นะครับ ก็ถ้าเข้าหลักเกณฑ์เราก็สามารถที่จะให้กู้เงินนะครับ โดยเมื่อกู้เงินแล้วเนี่ยเราจะหักคืนนะครับเป็นรายเดือนนะครับ โดยหักจากเงินเดือนเป็นรายเดือนนะครับ ทุกๆเดือนนะครับ ตามสัญญานะครับ โดยการตรวจสอบเนี่ยเราจะมีเอกสารตัวหนึ่งนะครับคือเอกสารระเบียบ ระเบียบการคืนเงินยืมกองทุนนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในเดือนนี้นะครับ เรามีการหักคืนเงินนะครับ ทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสาม บาทนะครับ เมื่อหักแล้วเนี่ยหนี้คงเหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนหก หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าตรงกันไหมนะครับ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสาม บาทนะครับ นะครับ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสาม บาทนะครับ เรามาดูว่ามีใครบ้างนะครับ ในช่องสีเหลืองก็คือคุณพิบูลศิลป์ สองพันแปด นะครับ คุณแจ่มจันทร์ สองพันแปด ครับ คุณอริยวรรณ สี่พันหกร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คุณปุญญรัตน์ สามพันเจ็ด นะครับ คุณประนอม หนึ่งพันแปด นะครับ คุณฤทธกิจ สี่พันหก นะครับ คุณปณิตา สี่ สองพันสาม นะครับ คุณจักริด หนึ่งพันแปดร้อย คุณพึก คุณสุภาษา สองพันแปด นะครับ แล้วก็คุณรัตดาวัน หนึ่งพันแปด นะครับ รวมแล้วนะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสาม บาทนะครับ ถือว่าถูกต้องในการจ่ายนะครับ ที่เรามาดูช่องอื่นๆกันรายรับอื่นๆ นอกจากตัวเงินเดือนแล้วนะครับ ก็จะมีช่องรายรับอื่นๆเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าล่วงเวลานะครับ ค่าเบี้ยขยันนะครับ และช่องเงินได้อื่นๆ รวมถึงช่องสวัสดิการประจำ ส่วนในหัวข้อนี้นะครับ เราจะพูดในช่องที่ช่องที่มีสีนะครับ คือช่องค่าล่วงเวลา ค่าเบี้ยขยัน และช่องเงินได้อื่นๆ เอกสารที่ใช้ประกอบการตรวจนะครับ ก็คือช่องเอกสาร ตัวนี้นะครับ เอกสารชี้แจงที่มาของรายได้นะครับ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ โดยในช่องแรกเราจะดูในส่วนของช่องเงินได้อื่นๆนะครับ ช่องเงินได้อื่นๆในสัปดาห์นี้ไอเดือนนี้เราจ่ายที่ แปดหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ เรามาดูในช่องเอกสารชี้แจงตรงกันไหมตรงกันนะครับ แปดหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาท คือการคืนเงินออมให้กับพนักงานที่ลาออกไปแล้วทำตามเงื่อนไขนะครับ คือนายวีรพลคืนไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ เรามาดูในส่วนก็คือเงินค่าตำแหน่งของคุณดำรงศักดิ์นะครับ ผู้บริหารของเรา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเงินกู้ยืมบริษัทเดือนนี้เรามีพนักงานกู้ยืมเงินบริษัทสองท่าน คือคุณฉัตรชัยกู้ยืมเงิน สองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็คุณนวดีกู้ยืมเงิน สามหมื่น บาทนะครับ รวมแล้วเดือนนี้นะครับ ช่องรายรับนะครับอื่นๆนะครับอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับ ถูกต้องนะครับ หัวข้อถัดมาครับเป็นเบี้ยขยันนะครับ เบี้ยขยันเรามีเงื่อนไขอยู่ไม่ขาดไม่ลาไม่สายนะครับ โดยแบ่งเป็นสองหน่วยงานก็คือเป็นฝั่ง คิว ดี เอ็ม นะครับกับฝั่งเทเลนะครับ คิว ดี เอ็ม จะฟิกจ่ายอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับต่อเดือนต่อท่านนะครับ ส่วนเทเลฟิกจ่ายอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ เดือนนี้นะครับเดือนนี้เราจ่ายอยู่ที่ สองหมื่น สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เปรียบเทียบกับเดือนที่แล้วเท่ากันพอดีเลยนะครับ เท่ากันพอดีเลย เป็น คิว ดี เอ็ม สี่พันห้าร้อย นะครับ เป็น คิว ดี เอ็ม สี่พันห้าร้อย ก็คือ เก้า ท่านนะครับ คุณนี่ก็มีโยคุณโยธินนะครับ คุณแจ่มจันนะครับ คุณบุญประเสริฐนะครับ สามท่าน คุณอนุวัฒน์สี่ท่านนะครับ คุณรัตดาวันมาร์เก็ตติ้ง ห้าท่านนะครับ คุณประนอมนะครับ หก คุณปณิตา เจ็ด คุณสุภาษา แปด และสุดท้าย คุณณัชชาดา เก้า นะครับ เก้า ท่านคูณ ห้าร้อย เป็น สี่พันห้าร้อย นะครับ ส่วน tele fix จ่ายอยู่ที่ สองพัน นะครับ ก็มีคุณรัตดา คุณรัชนี คุณวุฒิพัฒน์นะครับ คุณปนัดดา คุณกาญจนา นะครับ คุณสิริรักษ์นะครับ คุณนุสรา และสุดท้ายคือคุณสุพันนี แล้วก็ดวงคุณดวงกมลอีกท่านหนึ่งนะครับ ทั้งสิ้น เก้า ท่านนะครับ เก้า ท่านนะครับ เก้า ท่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ท่าน ท่านละ สองพัน เป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท รวมเป็น สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับการจ่ายเบี้ยขยัน เดือนนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของค่าล่วงเวลานะครับ ก็ค่าล่วงเวลาก็คือการทำงานนอกเหนือเวลางานนะครับ โดยมีหัวหน้างานนะครับ เป็นผู้รับรองงานที่ทำนะครับ เดือนนี้จ่ายอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบสี่บาทสามสิบแปด สตางค์นะครับ โดยหากการจ่ายค่าล่วงเวลาเกิน ห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะมีเอกสารกำกับด้วย เดือนนี้ครับ มีคนที่ได้รับค่าล่วงเวลาเกิน ห้าร้อย บาท หนึ่งท่านครับ คือคุณจักริดนะครับ ยอดจ่ายอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท หกสิบสาม สตางค์ นั้นแสดงว่ามีคนอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับ เรามาดูมีใครบ้างนะครับจากนี้น่าจะมีอยู่แค่คนเดียวคือคุณทวัชชัยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ แผนก ไอ ที แล้วก็คุณจักริด สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท หกสิบสาม สตางค์ รวมแล้วเดือนนี้จ่ายอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาท สามสิบแปด สตางค์นะครับ นี่ก็คือในรับอื่นๆนะครับ ในภาพรวมก่อนนะครับ และก็เราจะพูดถึงสวัสดิการประจำและไม่ประจำสำหรับเดือนพฤษภาคมด้วยนะครับ สวัสดิการประจำจ่ายอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็สวัสดิการไม่ประจำจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ บาทนะครับ รวมเดือนนี้จ่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยสิบ บาทนะครับ เปรียบเทียบกับเดือนเมษายนก็เพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ อื่นๆเรามาดูเรื่องระเบียบวินัยกันบ้างนะครับ ระเบียบวินัยในเดือนนี้เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ เรื่องของการขาดให้การมาสายนะครับ เดือนนี้มีทั้งหมด ห้าสิบ ครั้งนะครับ ก็มี คนที่เยอะๆก็จะอยู่คุณรัตดาวันนะครับ ตัวนี้เป็นของพี่หญิงนะครับ หน่วยงาน tele และคุณทิติมาพรนะครับของน้องนะครับ หน่วยงาน marketing นะครับ มีสองคนเองนะครับ ต่อไปขาดงานนะครับ ขาดงาน ขาดงานเลยเนี่ย มี อยู่ทั้งสิ้น หกท่านนะครับ หกท่านเป็นเงิน ขาดงานนะครับ ขาดงานเป็นเงิน เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเก้าบาทแปดสิบสามสตางค์นะครับ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ขาดงาน แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นการ สายเกิน สามสิบ นาทีเดือนนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็การลาป่วยแบบไม่มีใบรับรองแพทย์เดือนนี้มี หกจุดห้า วันนะครับ ก็ลดลงจากเดือนที่แล้วคือคนเดือนที่แล้วมี สิบจุดห้า นะครับ ส่วนการลาป่วยแบบมีใบรับรองแพทย์นะครับ ก็อยู่ที่ สิบสามจุดห้า วันนะครับ แล้วก็ลากิจฉุกเฉินอยู่ที่ สามจุดห้า วันนะครับ ก็เดือนนี้ก็ถือว่า ลาให้การขาดการมาสายเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ปกติก็คือ ห้าสิบ ครั้งนะครับ ส่วนขาดงาน หก คนเป็นเงิน เจ็ดพันแปดร้อย นี่เยอะเหมือนกันเดือนนี้เยอะนะครับ ลาป่วยลากิจฉุกเฉินก็ปกติครับ มีบ้างนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบ การจ่ายเงินเดือนนะครับ ระหว่างเดือนปัจจุบันก็คือเดือนพฤษภาคมกับเดือนที่ผ่านมาคือเดือนเมษายนว่า มี ผลต่างนะครับ อย่างมีนัยยะและด้วยสาเหตุอะไรนะครับ เรามาดูหน่วยงานแรกนะครับ หน่วยงานบัญชีนะครับ หน่วยงานแรกหน่วยงานบัญชีพนักงานเหมือนเดิมนะครับ เท่าเดิม นะครับ ก็คือ เจ็ด ท่านนะครับ แต่ว่าการจ่ายเงินเดือนเดือนนี้ลดลงจากเดือนที่ผ่านมาเนี่ย สามหมื่นห้าพัน คิดเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีอยู่ ปัจจัยเดียวนะครับ ก็คือเดือนที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาคือเดือนเมษายนเนี่ยมีพนักงานกู้ยืมเงินนะครับ บริษัทนะครับ แล้วเดือนนี้ไม่ได้มีการกู้ยืมเงินนะครับ ยอดเงินก็ตกลงมานะครับ ต่อไปนะครับเป็นแผนก เอช อาร์ นะครับจำนวนพนักงานเท่าเดิมผลต่าง สองเปอร์เซ็นต์ โอเค ถือว่าปกตินะครับ ต่อมานะครับเป็นแผนก ไอ ที นะครับ พนักงาน เจ็ด คนเท่าเดิม ผลต่าง ยี่สิบสามบาทจุดหกสิบเก้า สตางค์ แค่ศูนย์ไม่เป็นแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่นิดเดียวก็ถือว่าปกตินะฮะ ต่อมานะครับ มาดูในส่วนของ หน่วยงาน Marketing นะครับจำนวนพนักงานเท่าเดิมนะครับ ผลต่างลดลง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ คิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในหน่วยงาน Marketing มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ สอง อย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ มีการย้ายพนักงานไปอยู่หน่วยงาน tele หนึ่งท่านนะครับ และก็มีการรับพนักงานใหม่เข้ามาอีกหนึ่งท่านนะครับ แต่การรับพนักงานเข้ามาใหม่นะยังรับเงินเดือนไม่เต็มเดือนนะครับ ผลต่างเลยยังไม่ ยังไม่เต็มนะครับยัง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 มีส่วนต่างกันอยู่นะครับก็สาเหตุสองปัจจัยคือคนที่ออกไปเนี่ย ออกไปแบบเต็มเดือนนะครับออกไปแบบเต็มเดือนแต่คนที่เข้ามาใหม่รับเงินเดือนเพียงครึ่งเดือนก็ยังมีค้างๆกันอยู่ครึ่งเดือนนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวเดือนหน้านะครับภาพจะชัดนะครับภาพจะชัดกว่านี้เพราะว่าพี่ที่เข้าพี่ตีที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็จะรับเงินเดือนเต็มเดือนนะครับ ต่อไปนะครับหน่วยงาน tele นะครับหน่วยงาน tele เนี่ย พนักงานเพิ่มขึ้นหนึ่งท่านนะครับพนักงานเพิ่มขึ้นหนึ่งท่าน อ้อหน่วยงาน คิว ดี เอ็ม นะครับพนักงานเพิ่มขึ้นหนึ่งท่านนะครับ จาก จากเดิมสิบสองเป็นสิบสามแต่พนักงานใหม่เนี่ยก็ยังรับเงินเดือนไม่เต็มเดือนนะครับมาอยู่ไม่กี่น้องเข้ามาอยู่ไม่กี่วันนะครับแล้วก็ในเดือนนี้นะครับก็มีพนักงานเนี่ยกู้ยืมเงินด้วยหนึ่งท่านนะครับ ผลต่างอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับคิด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ tele เรา tele เนี่ยหน่วยงาน tele เนี่ยอย่างที่แจ้งไว้ว่าได้รับพนักงานที่ย้ายมาจากหน่วยงาน marketing หนึ่งท่านนะครับพนักงานก็เลยเพิ่มขึ้นจากสิบสี่ในเดือนเมษายนเป็นสิบห้านะครับผลต่าง อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับคิดเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับคือตัวเต็มที่ย้ายมานะครับที่ตัวเต็มที่ย้ายมาก็ทำให้เงินเดือนในส่วนของตัวแผนก tele เนี่ยเพิ่มขึ้น สี่หมื่นหนึ่งพัน คิดเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับเป็นแผนก WeCare พนักงานเท่าเดิมนะครับส่วนต่างอยู่ที่ สามหมื่น เก้าสิบเอ็ด บาทคิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากว่าในเดือนนี้นะครับแผนก WeCare มีพนักงานกู้ยืมเงินบริษัทหนึ่งท่านนะครับตัวเลขก็เท่านี้เลยครับ สามหมื่น นะครับ ทีนี้เรามาดูภาพรวมกันเลยนะครับภาพรวมในเดือนนี้อย่างที่แจ้งไปตอนต้นว่าพนักงานที่มีชื่อ รายชื่อรับเงินเดือนนะครับประจำเดือนพฤษภาคมมีห้าสิบห้าท่านนะครับ จากเดือนเมษามีห้าสิบสามนะครับยอด ผลต่างนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เก้าสิบสองบาทเก้าสิบแปดสตางค์คิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปัจจัยหลักๆที่มีผลกระทบก็มีหนึ่งเลยนะครับในเดือนนี้นะครับมีการกู้ยืมเงินพนักงานสองท่านนะครับซึ่งจริงๆต้องเยอะผลต่างต้องมากกว่านี้นะครับแต่ว่าในเดือนเมษาก็มีพนักงานกู้ยืมเงินเหมือนกันนะครับแล้ว ก็คือ ส่วนต่างไปต่างมาเนี่ยก็คือในเรื่องของการกู้ยืมเงินแค่นั้นเองนะครับตัวอื่นตัวอื่นไม่มีอะไรนะครับปกติการยกย้ายพนักงานระหว่างแผนกนะครับ ก็มีผลนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ย้ายไปแล้วยังรับเงินเดือนเท่าเดิมส่วนคนที่เข้ามาใหม่ยังรับเงินเดือน แค่เพียงครึ่งเดือนนะครับแค่เพียงครึ่งเดือนนั้น ก็ยังมีส่วนเหลื่อมล้ำกันอยู่นิดนึงซึ่งเดือนหน้านะครับซึ่งเดือนหน้าเนี่ย พี่พี่ตีที่เข้ามารับตำแหน่งในส่วนของ Marketing ก็จะรับเงินเดือนเต็มนะครับ ก็เดือนหน้าก็จะผลต่างก็จะบวกอีกครึ่งหนึ่งนะครับของหน่วยงาน Marketing นะครับ นี่คือภาพรวมซึ่ง ภาพรวมแล้วปกติครับ โดยภาพรวมแล้วยังปกติอยู่นะครับต่อไปเรามาดูในส่วน สวัสดิการประจำและไม่ประจำกันบ้างนะครับ เมื่อมี มีการรับหน่วยงานฝ่ายบริหารเข้ามาก็ทำให้สวัสดิการประจำมีการขยับตัวเลขนะครับ ปกติเรา จ่าย สวัสดิการประจำเนี่ยเราจะจ่ายกันอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท นะครับ เดือนนี้เราเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน นะครับ ก็เป็น ห้าพัน ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็มีค่าตำแหน่งทั้งสิ้น สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ มีใครบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในเอกสารชี้แจงกัน มีใครบ้างนะครับ มีบัญชีนะครับ มี เอช อาร์ นะครับ มี ไอ ที นะครับ แล้วก็มีไอ้ Marketing นะครับ ตำแหน่งแชมป์นะครับ มี มี Marketing ตำแหน่ง Manager นะครับ มี มีการเดินทาง นี่คือ นี่คือ ตำแหน่งของ Manager ก็จะมี ไอ ที มีบัญชีนะครับ มี เอช อาร์ มี ไอ ที แล้วก็มี Marketing นะครับ แล้วก็ มีของค่าตำแหน่งของตัว ตัว tele ของพี่หนิงนะครับ แล้วก็มีของ WeCare นะครับ รวม แล้วเนี่ยค่าตำแหน่งนะครับของระดับ Manager อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วจะมีค่า น้ำมันค่าเสื่อมน้ำมันค่าน้ำมันค่าเสื่อมแล้วก็ค่าโทรศัพท์ของ Messenger เนี่ยสองท่าน ท่านละ สี่พันห้าร้อย เป็น เก้าพัน นะครับ แล้วก็มีค่าโทรศัพท์ของพี่อ้นนะคุณศรีณรงค์เนี่ย หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ค่าเดินทางมา ทำงานวันเสาร์อีก สองพัน นะครับ สองคนรวมเป็น สี่พัน ครับ ก็คือวันคนละ สองพัน ก็อย่างคุณประนอมสองแล้วคุณปณิตาอีกสองก็เป็น สี่พัน นะครับ รวมแล้ว สวัสดิการประจำอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนสวัสดิการไม่ประจำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยสวัสดิการไม่ประจำนะเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมานะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น จากจากเดิมเดือนที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับ เดือนนี้เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ บาท เพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดือนนี้เพิ่มขึ้นมา สองพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ เรามาดูก็คือในส่วนของตัว ค่าน้ำมันของหน่วยงาน Marketing นะครับ เดือนนี้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้าร้อย บาท แต่ตรงนี้ที่โชว์เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยมี มีพนักงานในแผนก Marketing เนี่ย นะครับ ในแผนก Marketing เนี่ยได้รับเงินเดือน ได้รับค่าวันเกิดเนี่ยหนึ่งวันหนึ่งคนนะครับ คือคุณ คุณปุญญพัฒน์นะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ ก็จริงๆแล้วก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ลดเดือนนี้ก็จะเพิ่มขึ้น สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนยอดจ่ายนะครับ อื่นๆก็คือค่าเดินทางของคุณจักริดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ค่าเดินทางและค่าโทรศัพท์ของพี่จักริดพนักงานขับรถของพี่ก๊อฟนะครับ แล้วก็เดือนนี้อย่างที่แจ้งว่ามีพนักงานได้รับ ค่าวันเกิดนะครับท่านละห้าร้อยสองท่านเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็คือคุณปุญญพัฒน์ห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็คุณ สิริรักษ์นะครับห้าร้อยบาทเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาในสำหรับเดือนนี้ก็คือการเบิกค่าน้ำมันนะครับของหน่วยงาน ตัวใหม่นะครับ ที่มีพี่หนิงแล้วก็พี่ไก่นะครับ คอยช่วยนะครับเพียงพี่หนิงเนี่ยรอดรับค่าน้ำมันอยู่ที่ หนึ่ง พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนพี่ไก่นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท โดยใช้เงื่อนไขเดียวกับ ในส่วน Marketing ของเราคือหักห้าร้อยนะครับ ทุกเดือนนะครับ เช่นกันนะครับ นี่คือสวัสดิการ ประจำและไม่ประจำนะครับ เดือนนี้ก็ จ่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน หกร้อยสิบ บาทนะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณสัก หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหน่วยงาน tele นะครับ อย่างที่แจ้งมาว่าหน่วยงาน tele มีการโอนย้ายพนักงานมาหนึ่งท่านนะครับ ในหน่วยฝ่ายบริหารนะครับทำให้ยอดจ่ายนะครับในส่วนนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบสามบาทสามสิบสามสตางค์นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมาก็ เพิ่มขึ้นมาเพราะเดือนที่แล้วอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ เดือนนี้เป็น สองแสนห้าหมื่น นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มีพนักงานเป็น สิบห้า ท่านนะครับ ค่าเฉลี่ยจึงขยับขึ้นนะครับ เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน แปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ ก็เดือนที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าหมื่น เดือนนี้เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน ขยับขึ้นมาสักพันหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นช่องรายการสุดท้ายนะครับ ก็คือรายการหักอื่นๆนะครับ เดือนนี้นะครับก็หักอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นการหักนะครับของคุณนพลิตนะครับ ก็หักอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้า บาทนะครับ ก็มีค่าจอดรถแล้วกับค่าอาหารนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นการหักในส่วนของหน่วยงาน Marketing นะครับ ที่ ในส่วนของการซ่อม นะครับรถยนต์ Civic นะครับ มีพนักงาน Marketing จำนวน ห้า ท่านนะครับ ก็หักไปคนละ หกร้อย ซึ่งเป็นงวดที่สามแล้วครับ ก็จะหมดแล้วครับ งวดสุดท้ายเดือนหน้าก็จะไม่มีนะครับ ท่านละ หกร้อย นะครับ ส่วนเนาะพนักงาน Marketing อีกท่าน มีท่านหนึ่งนะครับ ที่เอารถมาจอดด้วยนะครับ ก็จะมีการหักค่าจอดรถอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทนะครับ ตรงนี้ก็จะรวมรวม หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท รวม หกร้อย ก็เป็น สองพันสองร้อยห้า บาทนะครับ รวมสองรายการเลยตรงนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นค่าที่จอดรถนะครับของคุณปณิตานะครับ ค่าจอดรถมอเตอร์ไซค์สองร้อยสิบสี่ บาทนะครับ และค่าที่จอดรถของคุณศรีนรงค์อีกสองร้อยสิบสี่ บาทนะครับ นี่แล้วก็ หกร้อย นี้ก็จะเป็นของพี่หนิงนะครับที่ต้องจ่ายค่าซ่อม นะครับ รถยนต์ซีวิกนะครับ แกอย่างที่แกบอกว่าแกได้ย้ายหน่วยงานมาอยู่หน่วยงานเทเลนะครับ ก็ยังต้องหักเป็นเดือนสุดท้ายนะครับหกร้อยบาท ส่วน พี่ศักดิ์ชัยพี่ไก่ของเราก็อีก หนึ่งพันห้าร้อย นั่นก็คือค่าอาหารกลางวันนะครับ อื่นๆไม่มีอะไรแล้วครับนี่ก็คือภาพรวมของการหักเงินนะครับ อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถ ไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมนะครับ รถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารกลางวันนะครับ เดือนนี้ก็จะจ่ายอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ นี่ก็คือการภาพรวมนะครับของการจ่ายเงินเดือนนะครับ ของบริษัทคิวโกประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ ยอดจ่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดบาทยี่สิบสามสตางค์นะครับ ก็ถือว่าเดือนนี้ก็ เพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมา มีสองมีสองสามอย่างที่เพิ่มขึ้นมาคือเดือนนี้มันมี พนักงานกู้ยืมเงินด้วยนะครับหนึ่งแล้วก็ สองก็คือว่ามีการรับพนักงานเข้ามาใหม่นะครับ ในในหน่วยงานหลักก็คือหน่วยงาน Marketing นะครับในฝ่ายบริหารเนี่ยก็เข้ามาอีกหนึ่งท่านนะครับ แต่ก็ยังรับเงินเดือนไม่เต็มเดือนนะตัวเลขยังขยับไม่มากเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าก็จะอยู่ประมาณเนี่ยฮะประมาณล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนถึงหนึ่งล้านเก้าหมื่นกว่าบาทนะครับ น่าจะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวอื่นรายละเอียดอย่างอื่นในการจ่ายเงินเดือนไม่มี ข้อบกพร่องอย่างไรนะครับ ก็ถือว่าจ่ายเงินเดือนถูกต้องครับ ขอบคุณมากครับ